การสร้างความร่วมมือให้ร้านค้าในพื้นที่เทศบาลเมืองวารินชำราบร่วมใจปฏิบัติตามพระราชบัญญัติ
เทศบาลเมืองวารินชำราบ จับมือสรรพสามิตพื้นที่อุบลราชธานี สาขาวารินชำราบ สถานีตำรวจภูธรวารินชำราบ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอวารินชำราบ และชมรมสื่อมวลชนสีขาว ลงนาม สร้างความร่วมมือให้กับร้านค้า ร่วมใจปฏิบัติตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ พ.ศ. 2560 นายจิรชัยไกลกังวานนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบเป็นประธานในการแถลงข่าวพร้อมทั้งร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการสร้างความร่วมมือให้กับร้านค้าร่วมใจปฏิบัติตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ พ.ศ. 2560 ที่ห้องประถมเทพภักดี 1 เทศบาลเมืองวารินชำราบโดยมีชมรมสื่อมวลชนสีขาวนำโดยนางสาวปิยวรรณเกษเสนาประธานชมรมร่วมลงนามความร่วมมือพร้อมหน่วยงานภาคีเครือข่ายได้แก่สถานีตำรวจภูธรวารินชำราบโดยพันตำรวจโทลุงศักดิ์ทองศรีรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรวารินชำราบสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่อุบลราชธานีสาขาวารินชำราบโดยนางพัชราพรเมืองสนสรรพสามิตพื้นที่อุบลราชธานีสาขาวารินชำราบและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอวารินชำราบโดยนายสัมพันธ์กุลพรสาธารณสุขอำเภอวารินชำราบ บันทึกข้อตกลงความร่วมมือดังกล่าวเป็นการบูรณาการความร่วมมือในการดำเนินภารกิจส่งเสริมและสนับสนุนร่วมสร้างความตระหนักรู้ความเข้าใจและเกิดภาพร้านค้าเทศบาลเมืองวารินชำราบร่วมใจปฏิบัติตามพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ พ.ศ. 2560 อย่างเคร่งครัดพร้อมด้วยการบังคับใช้กฎหมายซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนเยาวชนลูกหลานและร้านค้าในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบแสดงความมีวินัยความรับผิดชอบเคารพกฎหมายเป็นต้นแบบแก่เทศบาลอื่นๆในพื้นที่โดยมีข้อตกลงร่วมกันในการดำเนินการคือให้ความรู้สร้างความเข้าใจสร้างความร่วมมือกับร้านค้าในพื้นที่เทศบาลเมืองวารินชำราบเกี่ยวกับการจำหน่ายบุหรี่ตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ พ.ศ. 2560 เผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมทุกด้านเกี่ยวกับการรณรงค์หรือให้ความรู้อันเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ยาสูบเช่นพิษภัยบุหรี่การซื้อขายบุหรี่สถานที่ห้ามสูบตามพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ พ.ศ. 2560 รวมทั้งประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขและมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่